สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ชาคริตเราจะมาผัดวิญญาณหมูใส่ดอกหอมครับดอกหอมของมาจากชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเก็บมาฝากแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บให้ก็ชาวบ้าน ยังดีที่ทหารพรานเรานี่ครับ หาเงินกินก็พอได้หาได้อยู่ในป่าสามารถดำรงชีพได้นานที่สุดนะครับผม ขอให้มีเครื่องปรุงมีพริกเกลือ ไม่มีก็หาเอาในป่านี่ครับสวนชาวบ้านก็ได้ เนาะ ซื้อครับซื้อ เราก็มีเกียรตินะครับผม35 บาทต่อวันต่อคนไม่ต้องอะไรมากกินให้มีแรงต่อสู้นะครับ อาหารการกินหาได้ตามภูมิประเทศ ยกเว้นวันไหนนายมาเยี่ยมนี่ไม่รู้เนื้อ ไก่ปลามาจากไหนครับโดดลงหม้อหมดเลย แม่ ทานเราใช้ชีวิต ในป่านักรบ กินอะไรมากมายนะครับ กินให้มีแรงทำงานให้มีแรง ปกป้องบ้านเมืองพอแล้วนะครับดูแลตัวเองให้ดีอยากกินดีไปกินที่ร้านอาหารครับเวลากลับบ้าน ผมกลับบ้านก็ไม่ได้กินดีกว่านี้นะ กินน้ำพริก อย่างนั้นหมดแล้วโดน หมดอะไรนักหนาคุณชาคริต ใส่พริกไว้คุณชาคริต ไม่ใส่หัวเทียมนะครับเปลืองครับผม ได้เครื่องเยอะไปหากินที่บ้านใส่หมูลงไปแรงๆครับ น่าจะได้สุก รอสักครู่ครับ ที่แล้วก็ใส่ผักหอมลงไป1 กิโล ยอดเพิ่มเติมน้ำยอดลดงดเนื้อ โชคดีที่ชาวบ้านเข้าใจครับมาหมู่บ้านเขาไม่ว่าเรา อะไรที่เป็นของชาวบ้านนี่อร่อยจริงๆครับผม ปรับบ้างเล็กน้อย วิญญาณหมูเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วครับ สอนใครจะโชคดีครับผม เติมน้ำลงไปแล้วค่อยปิดฝาครับผม ชาวบ้านทางพื้นที่นี่เขาก็จิตใจดีนะครับที่เขาเข้าใจเราไทยพุทธนะ เรามาเพื่อให้เหตุการณ์ปกตินะครับ เพื่อให้ครูได้ไปสอนหนังสือให้พระได้ไปบิณฑบาตได้ให้อิหม่ามได้ไปทำหน้าที่ทางศาสนาให้นักเรียนสามารถไปเรียนหนังสือ ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ไปสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัยนะครับ เราเอาร่างกายเลือดเนื้อของเราจิตวิญญาณของเราเข้ามาเพื่อปกป้องคนอื่นเนาะ โอเค ปิดฝา ได้ที่ครับตอนนี้แก๊สเราก็ร้อนพอแล้ว ชูรสลงไปครับสุกมากเดี๋ยวจะหาวิญญาณหมูไม่เจอ ชูรสลงไปครึ่งกิโล น้ำตาลแค่นี้พอครับ พร้อมเสิร์ฟ เพื่อน ไอ้เป็นผู้โชคดีตักนะครับได้เนื้อโอเคนะจ๊ะ